วันนี้มากินไก่ย่างตำนาน หกสิบเจ็ด ปีลิขิตไก่ย่างอยู่สนามมวยราชดำเนินนะคะขายมา หกสิบเจ็ด ปีวันนี้คุณแม่ไม่เคยมานี่มาครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมก็เลยมาตามให้คุณตามตำนาน หกสิบเจ็ด ปีคุณผู้ชมดูว่าลิขิตไก่ย่างเนี่ยอยู่มาได้ตั้ง หกสิบเจ็ด ปีมันต้องมีอะไรดีมันถึงอยู่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะดูค่ะวันนี้ก็สั่งเมนูไปก็เป็นแบบลาบเนื้อแล้วก็เนื้อเนื้อย่างมันๆติดมันแล้วก็ไก่ย่างของที่นี่ที่ดังที่สุดนะคะ อันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี้ที่แม่ชงนี่คือสลิมลิงไทยทีนะคะอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะคะห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงสองร้อยนะคะห่อหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะอร่อยที่สุดเลยค่ะเป็นหัวเชื้อนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเทให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่อร่อยมากๆโอ้ยหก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 ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเขาให้น้ำมา ทิชชู่หนูหยิบทิชชู่มา อืม จ้ะ อันนี้เป็นเป็นเป็นชาไทยนะคะเขาใส่เมื่อกี้เอาน้ำออกไปหน่อย เดี๋ยวจะได้ชงอย่างอื่นได้คุณผู้ชมสลิมดิ้งไทยทีอันนี้จะแบบว่าบำรุงผิวหน้าบำรุงหัวใจละลายไขมันนะคะในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้เส้นเลือดไม่อุดไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็นโรคหัวใจนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอร่อยมากๆขายดีมากๆแม่เพิ่งผลิตเสร็จนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนมาถึงนี้เนี่ยส่งทุกวันวันละหมื่นบ้านหมื่นบ้านตอนนี้ส่งไปแล้วทั้งหมด สองแสน บ้านนะคะอร่อยที่สุดในโลกเลย อยากให้คุณผู้ชมได้ชมวันนี้มีโปรนะคะโปรก็คือว่าว่าที่นายกคนที่สามสิบโปรว่าที่นายกคนที่สามสิบเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะเพราะจะมีโหวตอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่สิบเก้านี้นะคะแต่แว่วมาว่าจะเป็น ประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็จะได้รับการแต่งตั้งประมาณวันที่สี่นะคะวันที่สี่เขาได้ฟอร์มรัฐบาลกันแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานเห็นบอกว่า เสียงข้างน้อยเนี่ยไปฟอร์มรัฐบาลกันที่สิงคโปร์นะคะนี่ค่ะสลิมดิ้งไทยทีนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากๆอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ สนใจนะคะโทรมาเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือ ไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แกง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอันนี้รู้สึกว่ามันจะ ละลายเดี๋ยวแม่เท ชอบกินเย็นๆ ชอบกินเย็นๆ นี่ค่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก ชื่นใจ อร่อยชื่นใจเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ หวานหอมอร่อยอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะคะ เป็นชาไทยที่อร่อยที่สุดในโลก ตอนนี้ดังที่สุด ดังที่สุดในโซเชียลเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อันนี้นะคะอันนี้คือ Slim Drink Lemon Berry Slim Drink Lemon เบอร์เอ่อไม่ใช่ค่ะ Slim Drink Fiber Slim Drink Fiber ค่ะคุณผู้ชมค่ะดีท็อกล้างลำไส้นะคะรับประทานก่อนนอนนะคะแปดชั่วโมงก็พุงยุบเลยค่ะนะคะ คุณแม่ต้องมีตัวช่วยเหล่านี้เพราะว่าคุณแม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมเราก็ต้องรีวิวอาหารบางวันรีวิวตั้งสิบที่นะคะ เราก็ได้ตัวช่วยพวกนี้แหละค่ะทำให้เราแบบว่าน้ำหนักไม่ขึ้นไม่งั้นต้องสองร้อยกิโลเพราะว่ากินเยอะมากนะคะกินวันหนึ่งเป็นสิบมื้อค่ะ Slim Drink Fiber ค่ะ กล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายนะคะเราขายเพียงแค่สองร้อยค่ะกล่องหนึ่งจะมีสิบซองแบบนี้ซองหนึ่งจะสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อนะคะสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะดีท็อกล้างลำไส้ซองหนึ่งนี่จะมีตระกูลเบอร์รี่หนึ่งกิโลนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ฝาไปไหนอะ นี่ค่ะคุณผู้ชมใส่ในน้ำเย็นธรรมดานะคะแล้วก็เช็คแบบนี้เลยนะคะหรือจะดื่มอย่างนี้ก็ได้หรือจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะนี่ค่ะ Slim Drink Fiber กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราส่งออกไปทั่วโลกเราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนนะคะขายดีมากๆตัวนี้อร่อยมากค่ะเราทำขึ้นมาล้านกว่ากล่องขายหมดแล้วนี่ผลิตล็อตสองแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใส่น้ำแข็งกินแบบนี้นะคะ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมอร่อยมากขายดีมากตัวนี้นะคะ ขายดีมากเลยคุณผู้ชม ลงทุน สองพัน ขายหมดได้ หกพัน กำไร สี่พัน เพราะว่ามีอย.กล่องหนึ่งห้าร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ Slim Drink Fiber สนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แคง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ แอท ลีน่า ดอท แกงเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยชื่นใจค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากชื่นใจมากค่ะ อันนี้มันหล่น หนูขอน้ำแข็งอีกสองแก้วสามแก้ว คุณผู้ชมขานี่คือชามะนาวนะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะ ชงในน้ำร้อนนะคะมันจะหอมกว่าค่ะคุณผู้ชมชงน้ำเย็นธรรมดาก็ได้แต่มันสู้น้ำร้อนไม่ได้มันหอมกว่านะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ชามะนาวเอ่อเลมอนเบอร์รี่ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ขายเพียงแค่สองร้อย นี่ค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีชามะนาวนะคะดื่มก่อนอาหารจะดักจับไขมันกินดื่มหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญช่วยในการขับถ่ายค่ะ สนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองค่ะหนูเอานี่ออกไปมันมันเลอะเทอะ เนี่ยระวังแตกยกออกไป อันนี้นะคะ Slim Drink เฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มที่ดังมากเลยที่นายกพิธาเขาชอบกินมากตอนนี้กาแฟผสมส้มนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงสองร้อยค่ะห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรีนะคะ แล้วกลิ่นหอมมากคุณผู้ชมก็รับประทานนะคะตอนเช้าๆอันนี้ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะนะคะไม่ได้ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อเลยอร่อยมากๆเช้าๆเนี่ยคุณผู้ชมก็รับประทานกับปาท่องโก๋ก็ได้ขนมเค้กก็ได้เบเกอรี่ก็ได้นะคะอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาหวานหอมอร่อยแต่ว่าคุณแม่เนี่ยชอบใส่น้ำแข็งกินนะคะชอบใส่น้ำแข็งกินนี่ค่ะแล้วก็ นี่ใส่แบบนี้เลยค่ะนี่อืมน่ารับประทานสุดๆน่าเอาน้ำแข็งมาเติมหน่อยน่ารับประทานสุดๆอันนี้เอาไปแล้วเดี๋ยวขอขอแก้วใหม่จะชงอีกอย่างหนึ่ง ขอน้ำร้อนมาอีกแก้วหนึ่ง อันนี้ชามะนาวนะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะอันนี้ เฟปปูชิโน่นี่ค่ะ Slim Drink เฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากอร่อยที่สุดในโลกเลยกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อยห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรีค่ะ มีอย.นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลและเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะอร่อยที่สุดในโลกสนใจก็โทรมาเลยค่ะ at ลีน่า dot gang นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ น่ารับประทานที่สุด อันนี้นะคะคือ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งห้าร้อยนะคะเราไม่ขายเราขายสามร้อยซื้อกล่องหนึ่งมีค่าส่งหนึ่งร้อยนะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าอร่อยมากนะคะกล่องหนึ่งมีสิบสองซองในสิบสองกรัมค่ะเป็นหัวเชื้อไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ มามานี่เลยลูก อืม
เสร็จแล้วค่ะพอดี
เอามาตั้งเลยเอามาตั้งเลย นี่ตั้งข้างหน้านี่แหละ
โอเคก็เหลือเนื้อย่างนะจ๊ะแป๊บนึง
คุณผู้ชมขาเอาน้ำแข็งมาอีกแก้วหนึ่งเนี่ยเอาแก้วนี้ไปใส่เลยเนี่ย แก้วอยู่นี่ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ น้ำแข็งมาอีกแก้วหนึ่ง ต้องชงในน้ำร้อนเดือดๆนะคะมันจะมีสารสกัดที่มีประโยชน์วิตามิน บี หนึ่ง บี หก โกจิเบอรี่กระบองเพชรนะคะคาโมไมล์คาโมไมล์เนี่ยจะช่วยในการนอนหลับกระบองเพชรเนี่ยจะลดความอ้วนนะคะมีผงโปรตีนจากถั่วลันเตาขาวแล้วก็ผงข้าวกล้องหอมแดงงอกนะคะอร่อยมากๆค่ะอร่อยมากหวานหอมอร่อยค่ะคุณผู้ชมรับประทานร้อนก็ได้รับประทานเย็นก็ได้นะคะอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยแต่มีค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยนะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เอาเอาน้ำแข็งมาอีกน้ำแข็งไม่พอ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โอ้โหน่ากินมากคุณผู้ชมดูสิเข้มข้นมากอืม เข้มข้นมากๆเลยค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยกล่องเดียวมีค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรนะคะโปร ว่าที่นายกคนที่สามสิบก็เราก็ยังไม่รู้เป็นใครนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเรามีโปรอันนี้ค่ะห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยแล้วส่งฟรีนะคะซื้อกี่ห่อก็ส่งฟรีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาซื้อกี่ห่อก็ส่งฟรีสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แกงไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ใส่น้ำแข็งมาอีกสองแก้ว
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ยกออกไป ยกทางโน้นเลย แม่จะได้กินสะดวก แล้วก็ เอาช้อนมาให้แม่ใหม่ ช้อนกับจานกับส้อม มาให้แม่ใหม่ คุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้ก็คือไก่ย่างไก่ย่างลิขิตที่ดังที่สุดอันนี้ตัวนึงใช่ไหมลูก
ค่ะตัวหนึ่งค่ะ
อ่าตัวหนึ่งค่ะสองร้อยกว่าบาทเขาจะมีน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำจิ้มแจ่ว อืมแล้วข้าวเหนียวแม่มายัง
ข้าวเหนียวค่ะ
เอามา อืม ไก่ย่างข้าวอร่อยมากตำนานหกสิบเจ็ดปี อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม อร่อยมากค่ะอันนี้เป็นหมูแล้วเป็นเนื้อ
อันนี้เนื้อค่ะ
ลาบเนื้อค่ะคุณผู้ชม
เนื้อแล้วก็เดี๋ยวไปไม่ได้แป๊บนึง
ฮะ
ค่ะ
อืม อืม เนื้อติดมันด้วย อืม ลิขิตไก่ย่างอยู่หลังเวทีสนามมวยราชดำเนินคุณผู้ชมขายมาแล้วหกสิบเจ็ดปี อืม ลาบก็อร่อยมาก คุณผู้ชมลาบก็อร่อยลาบเนื้อเนี่ย อืม เนื้อน่อง
มาแล้วอันนี้เนื้อย่างมาแล้วนะ
ไก่ย่างเนื้อแห้งอ่าโอ้เนื้อย่างติดมัน
มาแล้วค่ะ
จานเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมเร็วเขาจะได้กล้ามากิน เปิดเมนูว่าจานเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม ไก่ย่างค่ะอร่อยมากเนื้อแห้งเลยอ่ะ ดีมาก อืม ดีมากเลย อืมอร่อยมาก อันนี้เป็นเนื้อย่างค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เนื้อย่างกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม เนื้อหอมมากไม่มีกลิ่นสาบเลยคุณผู้ชมเยี่ยม เยี่ยมมากเลยไม่มีกลิ่นสาบเลยค่ะ อร่อยมากอืม อร่อยมากคุณผู้ชมนะ อืม เขามีเมนูเยอะนะ ห้าหกสิบเมนูแต่ว่าแม่สั่งแค่สามอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอีกหลายที่ อืม อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา <coughs> อันนี้นะคะ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยถ้าสั่งกล่องเดียวนะคะ อร่อยที่สุดในโลกกล่องหนึ่งมีสิบซองซองในสิบสองกรัมค่ะกินแล้วมันจะ กินก่อนอาหารจะดักจับไขมันกินหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญนะคะแล้วก็ช่วยในการนอนหลับค่ะทำให้เราไม่อ้วนลดความอ้วนนะคะแล้วก็มีผงข้าวกล้องอ่องวิตามิน บี หนึ่ง บี หก อ่าคาโมไมล์โกจิเบอรี่แล้วก็ถั่วโปรตีนจากถั่วลันเตาขาวผงข้าวกล้องหอมแดงงอกสิบกว่าชนิดอะบำรุงร่างกายและอร่อยที่สุดในโลกค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ชื่นใจ ส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่คือ Slim Drink Thai Tea ได้รับรางวัลระดับโลกนะคะดังที่สุดในโลกเราขายดีที่สุดในโลกเราเปิดตัวเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ เราส่งไปวันละหมื่นบ้านหมื่นบ้านทุกวันเลยค่ะวันนี้มีโปรค่ะโปรโปรให้คุณผู้ชมนะคะก็คือห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยและส่งฟรีโปรว่าที่นายกคนที่สามสิบค่ะโปรว่าที่นายกคนที่สามสิบนะคะส่งฟรีสิ้นสุดเที่ยงคืนนี้ค่ะสิ้นสุดเที่ยงคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมอร่อยที่สุดในโลกเวลาชงชงกับน้ำเย็นก็ได้แต่ว่าชงกับน้ำร้อนมันจะหวานหอมอร่อยกว่าค่ะ อร่อยชื่นใจอ่ะคุณผู้ชมอร่อยที่สุดในโลกอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆแก้วหนึ่งหลายร้อยคุณผู้ชมนี่ซื้อสิบห่อพันห้าตกห่อละร้อยห้าสิบนะคะคุณผู้ชมกินสิบห่อได้หนึ่งเดือนเนี่ยจะมีซองเล็กร้อยซองร้อยแก้วชงได้ร้อยแก้วนะคุณผู้ชมรับประทานอย่างนี้นะคะหนึ่งเดือนนะคะน้ำหนักลดสิบกิโลกรัมไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องไปดูดไขมันและอร่อยที่สุดในโลกขายดีมากๆเลยวันนี้คุณแม่จัดโปรให้กับคุณผู้ชมนะคะตอบแทนคุณผู้ชมที่ติดตามดูกันนะคะอันนี้นะคะห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยและส่งฟรีซื้อกี่ห่อก็ส่งฟรีค่ะทักไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง นะคะสิ้นสุดโปรนี้สิ้นสุดเที่ยงคืนนี้ค่ะวันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะสิ้นสุดเที่ยงคืนยี่สิบสี่น.ค่ะอร่อยมาก ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink Fiber ค่ะดีท็อกล้างลำไส้นะคะคุณผู้ชมจะขายกล่องละห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อย ห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราส่งออกไปทั่วโลกเราขายส่งนะคะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนนะคะเราผลิตมาล้านกว่ากล่องขายหมดแล้วลิ่งเราผลิตล็อตสองแล้วนะคะเป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะอร่อยจริงๆค่ะรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงมันจะดีท็อกล้างลำไส้ตื่นขึ้นมาพุงยุบเลยค่ะรับประทานหนึ่งเดือนสิบสองกล่อง สองพัน นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสองชงอย่างนี้นะคะ น้ำหนักลดสิบกิโลกรัมค่ะโดยที่คุณผู้ชมไม่ไปไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องไปดูดไขมันนะคะไม่ต้องอดอาหารค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วอันนี้นะคะอร่อยมากไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะคุณผู้ชมกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยขายสองร้อยค่ะห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราขายส่งนะคะขายถูกที่สุดในประเทศไทยกล่องหนึ่งจะมีสิบสองซองหนึ่งสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อนะคะคุณผู้ชมเข้มข้นมากไม่ได้ผสมแป้งค่ะกินก่อนอาหารจะดักจับไขมันกินหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญและช่วยในการขับถ่ายค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมชื่นใจ ชื่นใจมากๆค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ อร่อยที่สุดในโลกเลยสนใจโทรมาเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง แล้วไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มีแอดนะคะ L E E N A dot G A N G ค่ะนี่ค่ะ